ว้าวด่วนกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยฮีโร่ใหม่บอนนี่กำลังจะมาแล้วข่าวสารใหม่ skin ใหม่แจกฟรี Valhein มีอะไรบ้างร่างใหม่ของลุงกิลเดอร์จะมาจริงไหมก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นมาเจอกับพี่หมาปังอีกแล้วนะฮะในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะสิ้นสุดปีนี้ขึ้นลงทุกทีเลย ซึ่งกิจกรรมในหน้าร้านค้าแนะนำนะฮะให้เรามาจัดกันก่อนปีใหม่เนี่ยก็มาอีกแล้วนะฮะก็จะเป็นกล่องการันตี สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ซึ่งกล่องนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดลุ้นรับ skin สูงสุดคือ skin ในระดับ miracle ได้นั่นเองนะฮะ skin ต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็น legend รองลงมาก็อ่า limited นั่นเองนะฮะก็แล้วแต่ก็แล้วกันว่าใครจะเปิดและดวงไปอยู่ที่กล่องไหน แต่ด้านซ้ายบนเนี่ยมันเขียนชัดเจนเลยเปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง skin miracle ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ limited ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> แต่การออกมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนมันออกแค่แค่จึงเดียวคือ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ อีกทั้งตอนนี้แพ็กเกจ Valor Pass มาแล้วนะทุกคนก็คือพอเรากดซื้อ สองร้อยห้าสิบ คูปองนะฮะ มันจะได้ไปเลยนะฮะ Valor Pass เอ็กซ์ พี เนี่ย ห้าร้อย แต้ม พร้อมกับชุดสีฟ้าสีฟ้าของน้อง Valor Pass อย่างน้องอายา ตอนนี้กล่อง skin สุดฮอตก็เข้ามาด้วยนะฮะ เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรนะ แต่ว่ามันมีเกลืออยู่ด้วยนะ ราคา สามคูปองอันนี้คิดดีๆว่าต้องใช้เท่าไหร่เด้อ ตอนนี้ข้อมูลข่าวสารใหม่หลุดออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับลุงกิลเดอร์หรือฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาบอนนี่หรือว่า skill หรือว่าอะไรใหม่ๆข่าวสารใหม่เนี่ยวันนี้พี่ปักจะมาพูดเกริ่นๆไว้บ้างเบื้องต้นนะฮะซึ่งสิ่งที่กำลังจะเข้ามาใหม่มีการอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้แต่บางคนก็ไม่รู้ข่าวสารนี้โดยฉะนั้นต้องดูคลิปพี่มาปักแล้วแหละก็ตามภาพเลยนะฮะก็คือ rov New นั่นเองนะฮะจากเพจนี้เนี่ยได้ทำการประกาศนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีฮีโร่ใหม่เข้ามาก็คือน้องบอนนี่แล้วก็จะมีการอัปเกรดหรืออัปเดตตัวหน้าตาเบ้าหน้าหรือว่าโมเดลใหม่ของลุงกิลเดอร์และที่สำคัญนะฮะจะมีการปรับสนามรบตามภูมิภาคหรือว่าพูดง่ายๆนะฮะว่าสนามรบในเกม rov อาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปก็คือเปลี่ยนฉากให้เหมือนปีใหม่มากขึ้นและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือมีการรีตัวเขาเรียกอะไรวะคล้ายๆรีรี re-patch อ่ะเออเป็นการ re-patch ใหม่นะฮะก็เตรียมตัวรับตารางฤดูกาลใหม่เลยก็คือแจก skin ใหม่อีกแล้วแน่นอนนะทุกคนในการลง rank เนี่ยก็ตามภาพนี้เลยนะฮะด้านซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นน้องบอนนี่นะฮะบอนนี่เนี่ยคาดว่าน่าจะเข้าปีหน้าต้นปีประมาณเดือนมกราคมพร้อมกับการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งการเข้ามาของน้องบอนนี่เนี่ยน้องเนี่ยน่าจะเข้ามาพร้อมกับ skin ใหม่ด้วยบอนนี่เนี่ยโคตรเท่และโคตรโหดโคตร damage เลยที่สำคัญนะฮะโคตรดีเลยฮะ <laughs> อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้สนใจก็คือตราอันที่สองด้านขวาต่อจากน้องบอนนี่นะฮะไอตัวนี้เนี่ยมีการทำนายกันเยอะแยะมากมายนะฮะว่าตรานี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตใหม่นะฮะก่อนเข้าเกม rov ย้ำนะฮะว่าตรานี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตใหม่ก่อนเข้าไปสู่เกม rov เข้าเกม rov ยังไงก็คือเข้าไปเล่นในโหมดต่างๆนะฮะพอเรากดยืนยันแล้วปุ๊บมันก็จะเด้งตรานี้ให้เรากด login อีกครั้งเพื่อจะยืนยันว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมอ่านึกภาพออกใช่ไหมก็คือหน้าต่างโหมดนั้นที่เด้งขึ้นมานั่นเองนะฮะอีกหนึ่งข้อมูลก็คือน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับ ranking ใหม่อีกแล้วนะก็คือการ repatch rank นั่นเองนะฮะหรือว่าหน้าตาของ rank บาง rank เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยให้ดูแบบทันสมัยให้ดูแบบสมดุลให้ดูดีขึ้นประมาณนั้นหรือเปล่ามีพี่ปักก็ไม่แน่ใจนะฮะอีกหนึ่งข้อมูลเนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ map ของ rov ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่ไปทางไหนเนี่ยพี่ปักทำนายไม่ถูกแต่ถ้าให้เดาเนี่ยเดาว่าน่าจะไปแนวทางแบบว่าเอากล่องของขวัญมาตั้งให้รู้สึกว่าเป็นปีใหม่ประมาณนั้นหรือเปล่าอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจก็คือลุงกิลเดอร์ของเรานะฮะจะมีการเปลี่ยนเบ้าหน้าหรือว่าเอาง่ายๆไปศัลยกรรมที่ยันฮีมาแล้ว <laughs> เพราะนางเนี่ยไปศัลยกรรมเบ้าหน้าใหม่ให้มาแบบหุ่นมีกล้ามเชงกันเดะผอมลงและสำคัญหนวด firm แบบว่าหล่อเหลาเอาการนะทุกคนอีกหนึ่งข้อมูลก็คือ skin ใหม่นะฮะกำลังจะมาก็คือด้านขวาล่างนะฮะนี่คือ skin ใหม่ของซานิสนั่นเองนะถ้าเดาและก็ทายไม่ผิดนะอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจจากเพจ King of Boss นะฮะนี่คือการบอกถึงสิ่งที่กำลังจะมาใหม่นะฮะด้านซ้ายเนี่ยก็คือตัวร่างเก่าของลุงกิลเดอร์จะมีหมวกหรือว่าหนวดเนี่ยเยิ้มไปหมดเลยที่สำคัญร่างกายของลุงกิลเดอร์เนี่ย ไม่เท่เลยอ่ะโอ้แบบไม่ไม่ทันสมัยเลยพอมาดูรูปด้านขวาเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าลุงกิลเดอร์เนี่ยหน้าตาแล้วก็หนวดเคราหรือว่าร่างกายเนี่ยออกแนวทันสมัยหนุ่มๆสาวๆถูกใจพร้อมที่จะจับหน้าอกลุงเลยแหละลุง <laughs> ปรับโมเดลแล้วโหดขึ้นด้วยก็จะดีนะลุงนะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลออกมานะฮะทางเพจของ Archangel เอ โอ วี นั่นเองว่าสกินใหม่ Valhein ที่มีโอกาสเนี่ยจะได้รับฟรีทุกคนใน ranking หลังอัปเดต patch เนี่ยย้ำนะที่พี่ปักใช้คำว่ามีโอกาสเพราะเซิร์ฟต่างประเทศเขาบอกว่าแจกแต่เซิร์ฟไทยยังไม่มีประกาศนะฮะว่าแจกโดยฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากจาก จี เอ็ม ไทยนั่นเองต้องรอประกาศอีกรอบนั่นเองอันนี้พี่ปักย้ำทุกคลิปนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยดูให้จบกันด้วยนี่คือข้อมูลที่หลุดออกมานะฮะคร่าวๆนะคือน้อง Valhein เนี่ยจะมีสีสันในการเปลี่ยนแปลงด้วยซึ่งสีเหล่านี้เนี่ยจะมีตั้งแต่สีชุดที่เปลี่ยนแล้วก็สีอาวุธที่เปลี่ยนทำให้พี่ปักกันนึกออกเลยนะฮะว่าสีทั้งหมดที่จะไปเปลี่ยนเนี่ยมันมาตรงกับรางวัลประจำซีซั่นเห็นไหมสีของชุดสีอาวุธสีของชุดสีของอาวุธคือเหมือนกันเดะเลยพี่ปักคิดว่าน่าจะแจกจริงๆแหละก็น่าจะเข้ามาแจกในซีซั่นที่ยี่สิบห้าละประมาณนั้นเลยทุกคนซึ่งมาดูที่สีชุดสีแรกนะก็จะเป็นสีออกเหลืองๆอมเขียวนั่นเองนะฮะชุดที่สองก็จะเป็นสีม่วงๆมาดูที่อาวุธแน่นอนนะสีเหลืองอมเขียวมาดูที่อาวุธอีกอันก็คือสีม่วงนั่นเองนะฮะและที่สำคัญนะฮะอาวุธที่ถูกเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่แค่ปืนของน้องนะฮะซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนปืนกงจักรเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีตามด้วยประมาณนั้นนั่นเองนะครับที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือของของนางเนี่ยมีกรอบใหม่ด้วยซึ่งกรอบใหม่เนี่ยพี่ปักไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแจกฟรีหรือเราต้องซื้อต้อนรับสกินไหนกันแน่อันนี้พี่ปักเนี่ยไม่สามารถเดาและคาดการณ์จาก จี เอ็ม ไทยได้นะฮะก็นี่คือกรอบใหม่เต็มภาพปกเลยทุกคนลองคอมเมนต์ทำนายกันมาดูนะฮะว่ากรอบใหม่เนี่ยจะมาแจกหรือว่ามาซื้อจากสกินใหม่ตัวไหนอันนี้พี่ปักไม่ทราบนะย้ำว่าข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่หลุดออกมาล้วนๆเลยโดยฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะทราบแล้วบางคนยังไม่ทราบเนี่ยก็เลยนำอธิบายให้ฟังนะฮะแต่สำหรับ Valhein คาดว่าน่าจะแจกในสกินซีซั่นที่ยี่สิบห้านั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาฤดูกาลเนี่ยมันหมดหมดมันหมดวันที่เท่าไหร่เนี่ยเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสามหรือเปล่าอันนี้มันเขียนไว้เองนะโดยฉะนั้นพี่ปักก็ไม่ได้ใจข้อมูลนี้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้แหละใครชอบใจถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะปีหน้าฟาร์มใหม่คลิปแนวใหม่มาแน่นอนอยากให้ทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์เยอะๆขอบคุณหลายคนที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันนะครับอ่านทุกคนนะฮะไปแล้วนะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆอ๋อนี่คือปกของโค้ดปีสองพันยี่สิบสองทั้งหมดที่สรุปมาให้ที่ยังใส่ได้แล้วก็รีบใส่สำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่โค้ดเหล่านี้นะฮะรีบใส่ด่วนเลยไปแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า